Zombie Apocalypse.
เอาละครับผมก็กลับมาแล้วนะครับผมใน Pop Xman ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game ก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับในเวลาหนึ่งทุ่มกับห้าสิบสามนาทีนะ <laughs> ลีกก็ใกล้จะจบแล้วนะครับผมใครที่ได้ก็ขอแสดงความยินดีดีใจด้วยนะครับอย่างสุดซึ้งเลยทีเดียว <laughs> ส่วนใครที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับลีกหน้ายังมีอ่ะผมมีข้อมูลลีกใหม่ด้วยผมได้เห็นภาพพื้นหลังของ ของไดโนเสาร์แล้วนะครับอ่ามันเป็นภูเขานะครับ <laughs> มันเป็นภูเขาอะภูเขาเลยอะแล้วก็อ่าก็ ยังไงภูเขาสูงอะ มีแต่ภูเขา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 นะครับอ่าซ้อนๆกันนะครับดังนั้น คนไอตัวที่จะอยู่ในภูเขาได้นะครับอ่าที่จะอยู่ภูเขาสูงเนี่ยมันคงมีไม่กี่ตัวเท่านั้นนะผมเดาว่าเป็นนกนะครับแต่ไม่มั่นใจว่าจะเป็นนกอะไรนะแต่ไม่ฟันธงนะพูดไปก่อนนะไม่ใช่ว่าเอ้ยพี่ป๊อปก็บอกนกทำไมเปิดมาไม่เห็นเป็นนกเลยวะ <laughs> ก็คิดว่าน่าจะเป็นนกนะอ่าก็ คงจะมีตัวอะไรอะไดโนเสาร์คอยาวคงไม่ไปเดินบนนั้นนะโดโด้ก็คงไม่ไปเดินบนภูเขานั่นนะครับคิดเอาไว้เฮ้ยแต่ว่า ผมรอการมาของโดโด้มากเลยโหอยากได้โดโด้จะจัดเลยนะครับ ทำไมมันยังไม่เข้าสักทีวะโดโด้เนี่ย <laughs> อ่าก็อ่าไม่ได้มโนไปเองนะอันนี้เพราะว่าคือว่าเกมทางฝั่งอ่าอเมริกานี่คือโดโด้เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ทำการตีแย่งกันไปแล้วเรียบร้อยนะครับ <laughs> ทางฝั่งเราเนี่ยเนี่ยยังไม่มาสักทีนะครับโอ้โหรอมานานเลยนอนนานจะจัดเลยเนี่ยแต่ก็ มันก็จะมีตัวเข้าอีกนะครับไม่ใช่มีแค่โดโด้อย่างเดียวนะก็จะมีอีก อีกสองตัวผมรู้สึกว่าจะเป็นสัตว์น้ำตัวหนึ่งนะ เฮ้ยสัตว์น้ำเข้าไปแล้วเออที่เราตีแย่งกันไงอ่าเข้าไปแล้วนะก็เหลือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอ่าที่ผมเห็นนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็น สัตว์โลกล้านปีหรือเปล่าผมจำไม่ผิดนะครับที่ผมเห็นแวบๆนะที่ไปดูเว็บนอกมานะครับอ่ะมาเข้าไปเลยดีกว่านะครับอ่ะสรุปผลลีกนะครับพี่ก็อยู่ rank Dominator วู้ฮู้ rank เพชรนั่นเองนะครับเวลาก็เหลือน้อยลงไปทุกทีเหลือห้านาทีแล้วนะครับพี่ก็อยู่อันดับที่เก้าสิบเอ็ดนะครับมีแต้มอยู่ หนึ่งพันหกร้อย นะผู้รั้งท้ายมีแต้มอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเขาก็กำลังพยายามไล่แบบสุดๆอยู่นะครับก็อยู่อันดับที่หนึ่งร้อยนะครับก็เวลาน้อยเต็มทีแล้วสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้เข้ามาตีลีกคอมปี้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับหรือว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะมาตีส่งท้ายกันซะหน่อยนะครับ <laughs> ลีกคอมปี้ เราก็ต้องใช้คอมปี้สิครับมาเลยอยู่ไหน อ่าพี่ยังไม่มี level max นะครับมีแค่เลเวลยี่สิบนะครับผมอ่า บอก เอฟ ซี ทุกคนก่อนเดี๋ยวไม่เข้าใจนะคิดว่าพี่มี level max แล้วนะครับยังนะครับยังไม่ได้ปลดล็อกด้วยนี่ก็จะได้อีกสองตัวนะครับก็จะเป็นบวกกันเป็นสี่ตัวเป็นเลเวลสามสิบนะครับ <laughs> เฮ้ย เจอน้ำเน้นๆเลยอะ <laughs> ให้มันได้อย่างงี้สิอ่า ป้องกันนี่ไม่ป้องกันตายนะเนี่ยสภาพนี้โอ้โหเจอบาเกเลียนตัวแรกเลยทีเดียว <laughs> โหดมาก พลังโจมตีสุดๆเลยทีเดียว อ่าแต่ตัวที่เอามาทำมันนี่อ่าเลือดเลือดเยอะนะแต่ว่า damage น้อยนะแล้วมันไปบวกกับใครวะเนี่ยทำไมมันดึง damage ท่วมถล่มทลายขนาดนี้ อ่ารับไม่ได้แล้วนะครับรับได้แค่ทีเดียว <laughs> จะจัดเลยว่ารับได้แค่ทีเดียวทั้งนั้นเลยนะครับเข่าควายตัวข้างล่างนี่ก็เลือด เลือดเป็นล้านอ่ะ <laughs> ไม่ถึงไม่ถึงสามพันเองอ่ะ สามพันห้า <laughs> เยอะจัดจ้านะอ่าผมจะทำไงดีวันนี้ป้องกันสามไว้ก่อนคิดอะไรไม่ออกป้องกันอย่างเดียว <laughs> ป้องกันอย่างเดียวคิดอะไรไม่ออกนาทีนี้ เราจะต้องเอานกไปจัดการมันนะ ดูจากลักษณะแล้วนะครับ อันนะโจมตีสามไม่ต้องนกแล้วอ่ะ <laughs> งานนี้นกนึกไม่สำคัญละโจมตีหนึ่งนะครับแล้วก็ โจมตีสองโจมตีสามป้องกันไม่อยู่อุ้ยหกร้อย ตาหน้ามันมีสี่ป้องกันไม่อยู่แล้วนะครับโอเคไม่อยู่ก็ไม่อยู่ดิตายซะนี่นะโอเคไอ้บักเกเลียน บังอาจนัก ยับอยู่นั่นแหละมันเป็นมวยยับนะผมมัดหนักเอาทีเดียวพอ <laughs> มา โจมตีเอ้ยโจมตีโจมตีสี่ดิโจมตีสามล้มเราไม่ได้โอ้ย ให้มันได้อย่างงี้สิ ตายแล้วอุ้ยนกผมล้มได้นะเนี่ย สภาพนี้ ล้มได้นะแต่ว่าเราเจอน้ำห้าร้อยโอ้ยสบายโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะแล้วก็อ่าอุ้ยเหลือเยอะแยะเลยอ่ะ <laughs> เหลือ stack เยอะแยะเลยอ่า ไม่ได้ว่ะต้องให้คอมปี้ไปเล่นว่ะเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมจะ ป้องกันไหมป้องกันหนึ่งแล้วกันแล้วเหลือไว้หนึ่ง <laughs> เผื่อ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 คอมปี้สู้ไม่ได้โอเค เดี๋ยวไม่ชนะไงไม่ได้ไม่ได้แต้มสำคัญอุ้ยไม่ต้องป้องกันเลยก็ได้สภาพนี้ว้า ผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ <laughs> มา กล้าไหม เออเนื้อโจมตีสี่ใจมันได้โอเคไอคนนี้ <laughs> คอมปี้นี่ ร้อยฝ่าไม่ถึงสามพันสามแน่แต่ว่าผมก็จะ เอ้ยเล่นเล่นกับมันไปก่อนเล่นกับมันไปก่อนอ่ามันมีสี่ใช่ไหมทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้เออคอมปี้จะได้ใช้ไม้ตายได้สองที <laughs> มาเล่นจัดจัดอะดู ดูสิว่าเราจะชนะไหม มีสิทธิ์แพ้เนี่ยโจมตีสี่อีกโอ้โหใจมันได้โอเค เป็นตัวเป็นตัวเป็นตัว อาซัมมาคอมปี้พิฆาตนะครับ <laughs> ทีแรกก็ได้พันห้าแน่ๆผมจำได้ดีนะครับถ้าค่าโจมตีเจ็ดเนี่ยตายอย่าอยู่เลย ตาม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  พันแปดว่ะไม่ใช่พันเจ็ดว่ะ <laughs> โอเคเอาซิทำไงอ่ะ <laughs> โดนคอมปี้เข้าไป ให้มันรู้จักสมั่งว่าใครเป็นใครโอ้โหโจมตีหนึ่งฉลาดจัดจัด mega clever จริงๆไอ้คนนี้ อ่าผมเก็บ stack ไว้ให้หมดเลย หนาป้องกันสองไม่กล้าเก็บไว้หมดนะครับ เพราะเก็บไว้หมดใช้ไม้ตายใส่ผมผมตายเลยนะ <laughs> มีห้าดูดิทำไงอะ เอาแซ่ทำไงล่ะ กล้าไหมล่ะ กล้าโจมไหม โจมตีสี่เหลือไว้หนึ่งโคนได้แล้วนะครับ <laughs> ตายซะเถอะด้วยคอมปี้พิฆาตของฉันอย่าอยู่เลย เห็นพิษส่งหรือยังนะครับขนาด เขาไฟเลือดสามพันห้ายังลงนะครับ เรียบร้อยเป็นไงสองพันสี่นะครับ <laughs> โหดจริงๆคอมปี้ของเรา นี่ขนาดไม่ level max นะถ้า level max จะขนาดไหนนะครับขนาดน้ำยังต้องซีโรลาบ <laughs> เรียบร้อยไปแล้วขอการ์ดอัลฟากันแล้วกันไหนๆก็เปิดไม่ได้คอมปี้เอ้ยร้อยหนึ่งอ่า จะส่งท้ายซะหน่อยปะโถเอ้ยเฮ้ยยังเหลือเวลาอยู่เลยเนี่ยก็ไม่เอาแล้วพอดีฝ่านะครับเพราะว่ายังไงผมก็ได้แล้วแน่ๆนะครับอ่ะก็ถ้าใครได้ก็แสดงความดีใจด้วยนะครับก็พรุ่งนี้ก็ยังมีแพ็คอีกหลายแพ็คเลยนะครับที่ผมสังเกตดูขอดูของข้างในหน่อยวิแบงค์ห้าร้อยห้าร้อย <laughs> อ่ะลีกนี้ก็สรุปเลยนะพี่ก็เสียไปประมาณสักสองร้อยกว่าแบงค์ได้นะครับเสียไปน้อยมากพูดตรงๆเลยว่าน้อยที่สุดเลยตั้งแต่ตีลีกมามีมีแต้มแค่พันหกเองได้การ์ดแล้วนะครับโอ้โห ใครที่ไม่เข้ามาตีนี่ถือว่าเสียดายจัดๆปกติแล้วเนี่ยสองพันขึ้นนะครับ สองพัน up เลยนะ ก็เอ้ยลีกที่แล้วพันแปดป่ะวะ จับไม่ได้นะพันแปดหรือสองพันเลยนะที่ชิงแรดคู่นะครับก็ถ้าใครรู้ก็ดูติดตามมาทุกคลิปก็ฝากบอกด้วยแล้วกัน <laughs> ฝากบอกพี่ด้วยกันฝากคอมเมนต์ด้วยว่าเออคราวที่แล้วนี่พี่มีแต้มเท่าไหร่นะครับอ่ะ ก็หมดเวลาแล้วนะครับไม่ได้นับถอยหลังด้วยเพราะพูดไปเพลินนะครับอ่ะไปถ้าผมออกจากหน้านี้ก็จะได้แล้วนะครับคอมปี้พี่ข้านะครับ เอ้ยการ์ดสีสวยจริงๆ <laughs> หกตัวเป็นของฉันเปิดโอ้ยแสบตาเลยทีเดียวแบงค์แรก <laughs> เออซึมนั่นแล้วก็ สองพันห้าร้อย คอมปี้พิฆาตวู้คอมซอฟนาทัศนะผมเออซึมหนึ่งใบอซึมสองใบ เจ ดับเบิลยู อีกพันสามโอ้โห ใกล้แล้วใกล้แล้วอ่ะพรุ่งนี้ก็มี อ่าเอิร์ธชาร์ติ้งนะครับก็เป็นอ่าสไปโนซอรัสนะครับ นี่ของรางวัลมีสไปโนนะครับแล้วก็มีแบงค์เขียวหนึ่งร้อยติดใจตรงแบงค์เขียวนี่แหละแล้วก็ตรงนี้อะไรผ่านวะ เฮ้ยตรงนี้น่าจะหมดเวลายังเฮ้ยหมดเวลาไปแล้วอะ เอา แล้วทำไมเราไม่ได้อะเราไม่ได้ของรางวัลนะ เฮ้ย <laughs> แล้วของรางวัลกูล่ะ หายไปไหนแล้ว <laughs> วิผมไม่ได้ของรางวัลน่ะตายแล้ว ไม่รู้ว่ามันได้การ์ดแค่ไหนได้อะไรแค่ไหนนะครับ ตายแล้วอันนี้ทำอะไรอะ challenge ฟักไข่เหมือนเดิมเฮ้ยเกม bug หรือเปล่า เออตรงนี้ถ้าเป็นอะไรยังไงช่วยบอกด้วยแล้วกันนะอ่ะช่วยคอมเมนต์บอกพี่ด้วย แล้วพืชมันไปไหนแล้ว <laughs> แล้วทำไมฉันไม่ได้การ์ดกับเขาทำไมฉันไม่ได้อะไรทำไมฉันเจอแต่จระเข้แต่ไม่หมด <laughs> อ้ายนี่อะไรกันวะ ถึงมันจะไม่สำเร็จนะแต่ว่าแบงค์ข้างล่างเราต้องได้ดิ เฮ้ย อ่าก็ไม่เป็นไรนะครับโดนเล่นก็ให้แล้วนะครับผมอ่าคนอื่นเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับฝากคอมเมนต์ด้วยอื อ่ะขอแลกของหน่อยละกันไหนๆก็ไหนๆนะครับโอ้โหไม่มีอะไรน่าแลกเลยอ่ะ บ้าชัดๆโชคชะตามันเล่นตลกกับเราจริงอะไรก็ไม่ดีดังนั้นอ่ะไปดูพรุ่งนี้หน่อยนะว่ามีแพ็คอะไรนะครับพรุ่งนี้ก็มีแพ็คอาหารนะครับหนึ่งแพ็คนะซึ่งผมจะไม่ตีอย่างแน่นอนเฮ้ยไม่ได้ดิเราต้องตี Cat of Titan นะ อุ้ยยังขาดที่ต้องสิบแน่โอ้โห ผมแบบปล่อยปละแล้วเลยเฮ้ยแต่อันนี้ต้องตีแน่ๆขอเข้าไปดูหน่อยเฮ้ย ก็ไม่เท่าไหร่นี่ นะสองพันเนี่ย <laughs> สองพันกับพันเก้ากับสองพันสองเฮ้ยอันนี้ยกแรกไงถ้ายกต่อๆไปก็คงไม่ธรรมดานะครับอ่าแล้วก็ต้องใช้ตัวนี้โอ้ต้องเสียแบงค์จะจัดอีกแล้วอ่ะต้องซื้อมันออกอีกแล้ว <laughs> โอ้โหแล้วเราเสียเปรียบนะเนี่ยเพราะว่าอ่าของผมเพิ่งเดดโนทัสนี่เพิ่งจะแบบว่า เพิ่งแบบว่าเพิ่งเกิดเลยอะ และเกิดเลย <laughs> ยังสดใหม่จะจัดเลยอะเดดโนทัสอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหอยู่นี่ดู <laughs> แปดร้อยพลังโจมตีสองร้อยมาเลยเดี๋ยวมาดวลกันนะพรุ่งนี้นะครับอ่า new challenge นะครับแล้วก็อ่าอันนี้ไม่ได้เลย <laughs> ต้องเล่นอย่างแน่นอนนะครับเล่นทุกวันในแพ็คพวกนี้นะครับถ้าใครอยากเป็นนักฟาร์มที่แท้ true นะครับก็ดูของข้างบนของผมก่อนอ่ะดีเอ็นเอสองแสนแล้วนะครับอาหารเต็มนะครับแล้วก็อ่ะเงินเนี่ยก็คือที่มันไม่เต็มก็เพราะว่าผมเอาไปแลกอาหารนะครับอ่ายี่สิบเก้าล้านไปแลกสิบห้าล้านนะแลกอาหารมาสิบห้าล้านนะครับ <laughs> เออเห็นไหมใครใครอยากมีอาหารเต็มนะเออก็มีน้อง เอฟ ซี ถามนะว่าพี่ฟาร์มเงินกับฟาร์มอาหารยังไงก็ไม่ยากนะครับก็คือ ก็อ่าพยายามทำให้ไดโนเสาร์เป็น level max นะอ่าโดยเฉพาะพวกสาย common เนี่ยนะมันใช้ ดี เอ็น เอ ซื้อน้อยนะครับแล้วก็พอทำเป็นสะพอทำเป็น level max เสร็จแล้วก็ มันก็จะมีอัตรา drop เงินสูงสุดนะของแต่ละสายพันธุ์นะเห็นไหมอัตรา drop เงินสูงสุดหมดเลยนะครับแล้วก็ พอได้เงินมาเยอะเสร็จแล้วใช่ไหมก็เล่นให้ได้เลเวลให้เปิดไอ้นี่ให้ได้นะพอเปิดไอ้นี่ได้ปุ๊บนี่ไงเราก็เอาของแลกนะครับ แลกได้เลยตามสบายนะครับมันก็จะมีแพ็คที่มาบ่อยๆเลยก็ไม่บ่อยเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ อาทิตย์หนึ่งมันจะมาสักครั้งหนึ่งนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะก็เอาเงินแลกอาหารนะบางทีมันก็มาบ่อยกว่านั้นนะครับเออ ก็ประมาณนี้แหละยิ่งเลเวลเราเยอะอ่ะมันก็จะให้เราแลกได้เยอะนะครับ อ่ะพอดีฝ่านะก็ ไม่มีอะไรแล้วอ่ะก็หมดแค่นี้ละ <laughs> อ่ะผมก็ได้แล้วนะครับที่สัญญาไว้กับน้อง เอฟ ซี นะก็ได้คอมซอฟนาทัศแล้วนะครับสองใบนะก็จะหารูฟักมันอยู่ <laughs> เฮ้ยมันใช้เวลากี่วันวะเนี่ยไม่มั่นใจเลยนะครับ ได้สองใบแต่ไม่มั่นใจนะครับ ว่าใช้เวลาฟักเท่าไหร่นะครับอ่ะพอดีฝ่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย